สวัสดีครับผมซีช่องซีแอนนะครับผมวันนี้จะมาทำ reaction และวิเคราะห์ตัวอย่างเพลงนะครับผมซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในรายการ The Rapper 2021 นะครับผมเป็นเพลงคุณและคุณเท่านั้นของแก๊งส้มธนทัศน์นะครับที่มาร้องโดย ZenYarb นั่นเองซึ่งเป็นพี่ ZenYarb นะครับจาก yarbcrew นะซึ่งเป็นแก๊งที่ผมชอบมากเพราะว่าเป็นแก๊งที่เมโลดี้แรปนะครับเป็นแรปเกี่ยวกับเป็นป๊อปแบบ bad boy อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับผม แป๊บนึงนะครับ
Yo If you wanna be my baby, if you wanna be my girl, ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน Yo สวัสดีครับคุณสุภาพสตรี สมมติว่าเราได้นั่งคุยกันแบบนี้ทุกวันก็น่าจะดีนะครับ ถ้าคุณพร้อมจะมีความรักกับใจผมพร้อมให้คุณ
โฟโคเท
อาจจะดูเกเรแต่เรื่องความรักนี่ผมเอาจริงนะครับ
อ๋อเอาจริงว่ะ
คุณอาจจะชอบผู้ชายแบบแรป สตาร์อยากให้คุณมาแวะมาเข้ามาแวะ
Bad Boy
นั่นเธอจะแพ้ทางนี่ผมแค่จะแนะนำฟังจากที่ผมแรปมาคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าหลังจากนี้ผมแค่แชทงานสัญญาจะบอกรักคุณในทุกๆวันผ่านแชทไลน์
อ้าว หลุดนะครับ เมื่อกี้หลุดไปหนึ่งครั้งนะ เพลงโคตรพอเลยอ่ะโคตรเข้าเลย
ที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้ง โยอ่ะก็ถ้าจะให้ผมพูดตรงๆก็คงต้องบอกว่าชอบแหละจะผมไม่สั่นก็หันมาผมเหมือนตอนเด็กๆและกอดแอบคือกลัวว่าคุณจะรู้ผมรู้ว่าคุณไม่ชอบแข่งความรักของผมไม่คุณคนเดียวอีก
โฟเท่ เนื้อหาดีมาก
แบ่งจริงๆก็ใช่แหละผมมัน bad boy YARB ขึ้นชื่ออยู่แล้วที่ทำสาว sad บ่อย
<laughs> สาว sad boy
ไม่ต้องงอนและ
bad boy นะ
จะแอบน้อยใช่ผมเนียนได้แล้วเดี๋ยวผมลบทุกแชทก่อนคุณจะแกะรอยมา
ก็คือหยาบแก๊งอะไรหยาบครู
baby girl เรื่องนี้ผมไม่ได้แกล้งคุณนะความรักที่ผมเคยให้ผมอยากให้มองทุกแง่มุมครับข้อความในไลน์ที่บอกว่ารักแค่คุณจริงๆผมหมายถึงคุณและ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 คุณอีกหลายหลายคุณนะฮะ
โอ้
ผมหมายถึงคุณด้วยครับ
โอ้ช็อตชีวิตโคตรเขินนะ
คุณคนเดียวมันคงไม่พอจะให้ผมเลิกกับทุกคนแล้วมาหาคุณคนเดียวผมคงไม่ยอมนะ
ว้าว โอ้สี่คันเร่งนะทุกคน สี่คันเร่ง
และนี่คือโชว์ของเซนยา
โอเคจบแล้วนะครับผมก็ reaction เพลงของคุณและคุณเท่านั้นนะครับของแจ็คสันธนทัศน์ที่พี ZenYarb เอามาแรปในรอบออดิชั่นใน The Rapper นะครับผม2021 นะซึ่งเพลงเพราะมากๆเข้ากันมาก flow เท่มากๆถึงจะหลุดไปหนึ่งครั้งแต่ก็ถือว่าเก่งนะเก่งมากๆครับแล้วก็เป็นเมโลดี้แรปที่เพราะมากๆนะแค่นี้ก็พอแล้วนะถึงจะหลุดก็เพราะนะครับก็ ทำให้ได้คันเร่งไป4คันเร่งนะครับ ก็ไม่รู้จะอยู่ทีมไหนก็ ไปติดตามเอาละกันนะครับผมก็รู้แล้วครับว่าอยู่ทีมไหนนะ แต่เพลงนี้ยังไม่ได้ react แค่นั้นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ ไปติดตามช่องพี่เซนหยาบได้ที่หยาบคิวนะครับ เป็นแก๊งเกี่ยวกับ melody rap ที่เป็นเกี่ยวกับ bad boy นะครับผมก็ ฝากติดตามผลงานที่เซนหยาบนะทุกๆเพลงในหยาบคิวแล้วก็ติดตามใน The Rapper ได้ครับใน The Rapper 2021นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนผมสวัสดีครับ